เรื่องของการฆ่าสาวสองคนหนึ่งทิ้งลงไปในคลองส่งน้ำตำรวจไปรวบได้แล้วนะฮะคนฆ่าชื่อว่าอาร์ตนะ เขาก่อเหตุฆาตกรรมที่จังหวัดปทุมธานีแล้วก็หนีไปจับได้แถวบางแสนเนี่ยนะฮะ ตอนนี้เนี่ยประสานนักประดาน้ำลงไปงมในคลองเจอของกลางทั้งหมดเรียบร้อยแล้วในขณะที่ญาติผู้เสียชีวิตนั้นเข้ารุมประชาทัณฑ์เรามีเหตุการณ์บางช่วงบางตอนให้ดูกันฮะ บอกคุณผู้ชมก่อนว่าไม่ได้สนับสนุนความรุนแรงนะฮะแต่ว่านี่คือส่วนหนึ่งของคดีที่ทำขึ้นในประเทศไทยก็มีแบบนี้ นะฮะเอาเถอะถ้าเราจะพูดเรื่องนี้เราก็ต้องยกไปอีกเรื่องหนึ่งแต่เราเอาเรื่องข่าวนี้ก่อนเพราะว่ามันน่าเศร้าจริงๆนี่คือเหตุการณ์ที่ญาติและก็ครอบครัวของนายปิยดาหรือว่ากอย่าน้องเป็นสาวประเภท2 LGBTQ นะครับอายุ 29 ปีน้องถูกฆ่าตายแล้วเจอศพในคลองส่งน้ำที่2ตำบลคลอง2อำเภอคลองหลวงที่ปทุมธานี ญาติเขาก็พยายามเข้ารุมประชาทัณฑ์คนร้ายชื่อว่ายุทธพลปิยวิทยาการหรือว่าอาร์ตอายุ 36 ปีเป็นผู้ต้องหานะครับตำรวจทั้งโรงพักต้องลงมาช่วยเนี่ยคดีนี้ไปตามจับยุทธพลได้ยุทธพลประกอบอาชีพเป็นไรเดอร์ เขาไปเที่ยวกับภรรยาในพื้นที่บางแสนชลบุรี จับได้ปั๊บพาไปค้นบ้านพักย่านสายไหมครับที่กรุงเทพมหานครจะหาพยานหลักฐานเกี่ยวกับคดีนี้โดยเฉพาะค้อนที่ใช้ทุบหัวจนน้องเขาตาย ด้านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะครับพลตำรวจตรีพีรพงษ์วงศ์สมานเนี่ยระบุบอกว่าผู้ก่อเหตุให้การแบบนี้ฮะวันเกิดเหตุ ผู้ใช้บริการเนี่ยใช้บริการเขาหนึ่งครั้งแล้วจากนั้นแยกย้ายจากนั้นเขาขี่มอเตอร์ไซค์ของเขาวนหาเหยื่อว่า จะเอาเหยื่อคนไหนดีก็ปรากฏว่าเจอผู้ตายซึ่งเคยใช้บริการเนี่ยแหละนะฮะ เขาอยู่คนเดียวครับ สบโอกาสเอามีดจี้คอแล้วก็ค้นตัวแต่ไม่เจอทรัพย์สินก็เลยบังคับให้ผู้เสียชีวิตเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีผู้ก่อเหตุครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพอโอนเข้ามาปั๊บผู้ต้องหาไม่เชื่อ ว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยมีบัญชีแค่บัญชีเดียวก็เลยโมโหเอาค้อนที่พกมาทุบเข้าไปคือค้อนมันจะมีสองฝั่งนะคุณมันจะมีฝั่งตอกตะปูกับฝั่งถอนตะปูใช่ไหม ไอ้ในคนนี้เขาเอาฝั่งถอนตะปูทุบเข้าไปอะฮะเป็นรูสองรูที่กลางกะโหลกเพื่อฆ่าปิดปากแล้วสำเร็จน้องเขาเสียชีวิต นำร่างน้องไปทิ้งไว้ในคลองแล้วเอาดัมเบลกับโซ่เนี่ยรัดไว้กับศพ หวังที่จะถ่วงน้ำไม่ให้ศพเนี่ยมันโผล่ขึ้นมา จากนั้นผู้ต้องหาก็ขับรถยนต์กลับบ้านครับใช้ผ้าเนี่ยเช็ดคราบเลือดแล้วจากนั้นเนี่ยเอามอเตอร์ไซค์ขับออกจากบ้านพักที่เขตสายไหมก่อนจะมุ่งหน้าไปชลบุรีถามว่าทำไมไม่ใช้รถเก๋งล่ะไปเร็วกว่าเขาบอกว่ารถเก๋งนั้นมันมีคราบเลือดติดอยู่กำจัดไม่หมดก็เลยเลือกที่จะจอดทิ้งไว้ถามว่าทำไปทำไม สาเหตุเขาบอกว่าตอนนี้จนมากขัดสนเรื่องเงินทองภรรยาก็ไม่ได้ทำงานก็เลยวางแผนชิงทรัพย์ครับทั้งนี้ผู้ก่อเหตุนั้นไม่เคยมีประวัติอาชญากรรมมาก่อนด้วยนะฮะลองฟังตำรวจหน่อยครับ
ว่าช่วงจังหวะนี้ไม่ได้ทำงานก็คง ขัดสนเรื่องเงินเรื่องทองก็วางแผนที่ไปชิงทรัพย์ได้เรียนรู้ว่า สาวประเภทสองที่ทำมาหากินแบบนี้นะครับ จะต้องอย่างน้อยต้องมีเงินสดติดตัวอยู่บ้างมีโทรศัพท์มือถืออะไรที่จะพอเป็นทรัพย์ได้บ้างนั่นก็ อยากจะเตือนภัยครับ คนร้ายเขาเห็นช่องตรงนี้ครับผมก็ต้อง นะมันก็ยากทั้งสองฝ่ายนะผมก็เข้าใจว่ายากทั้งสองฝ่าย ในการที่จะป้องกันเหตุนะครับ
จริงๆแล้วก็อันตรายตกอยู่กับทุกเพศแหละนะฮะทุกเพศเวลาทำงานก็ยังต้องมีเงินสดต้องมีโทรศัพท์มือถืออยู่แล้วแต่ว่าตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าน้องเคยใช้บริการมาก่อนแล้วคนขับเขาเห็นว่าน้องน่าจะมีทรัพย์สินน่าจะพกทรัพย์สินบ้างประมาณนั้นขณะที่ยุทธพลเปิดเผยสั้นๆบอกว่าขอโทษในสิ่งที่ทำลงไปตัวเองเนี่ยไม่ได้อยากทำแบบนี้เลยแล้วยอมรับว่ากลัวมากนะฮะกลัวว่าผู้เสียชีวิตนั้นจะไปแจ้งตำรวจอยากขอโทษสังคมขอไปชดใช้กรรมต่อส่วนเหตุผลที่ก่อเหตุเนี่ยเพราะว่าทำงานแล้วเงินมันขัดข้องมันไม่พอใช้ ถามว่าหลังชิงทรัพย์แล้วทำร้ายร่างกายน้องเขาทำอะไรเขาพยายามจะเอาผู้ตายไปโยนทิ้งน้ำ แต่ผู้ตายยังไม่ตายทันทีเหตุผลตรงนี้เนี่ยมันร้ายแรงฮะน้องยังไม่ตายนะฮะ เขาก็เลยเอาดัมเบลกับโซ่รัดไว้แล้วก็ถ่วงน้ำหนักไว้กับศพแล้วรัดไว้ที่ไหนรัดไว้ที่คอก็เป็นเหตุให้ตายอีกแล้วก็โยนลงไปนี่คือดัมเบลที่ใช้ถ่วงแล้วก็โซ่เราถามว่าโซ่มันอันใหญ่ไหมมันอันเล็กนิดเดียวเองคุณนะฮะแล้วดัมเบล5กิโลแบบนี้มันเอาไม่อยู่ถ้าศพเขาลอยเนี่ยดัมเบลแค่นี้เอาไม่อยู่นะฮะแรงก๊าซ มันขึ้นมาแรงมากกว่านั้นอ่ะ เราฟังเสียงผู้ต้องหาบางส่วนครับ
เอามีดจี้แล้วก็
จี้แล้วก็เอามายัง
กลัวเขาแบบคิดว่าต้องไปแจ้งตำรวจอย่างเงี้ย ผมก็เลยเอาค้อนทุบเลย
แล้วยังไง แล้วเอาตัวมายังไง
ไปนะครับ
แล้วเอาตัวขึ้นรถเรามา
เอาตัวขึ้นรถ
รถยนต์ใช่ไหม
ครับ
รถอะไร
รถเก๋งฮอนด้า
ยี่ห้ออะไรว่ามาเลย
ของแม่ซีวิกหรือซิตี้เนี่ย
ซิตี้อ่ะ รถใครรถใคร
รถแม่
รถแม่แล้วรถอยู่ไหนตอนนี้
อยู่หน้าบ้าน
ที่ไหน
สายไหม
แล้วจี้แล้วยังไงต่อ
ครับผมก็ทุบเขา
ทุบที่ไหนทุบตรงไหนเอ้า
ทุบในรถ
ในรถ ช่วงกรุงเทพหรือว่าช่วงตรงไหน
ตรงกรุงเทพ
ในกรุงเทพทุบอะไรทุบใช้อะไรทุบ
ค้อน
ค้อนอยู่ไหน
อยู่ที่บ้าน
อยู่ที่บ้าน แล้วไงต่อ
ฮะ
แล้วไงต่อมาทุบแล้ว
ก็เอา
เขาตายเหรอ
ไม่ตายแต่ผมเอาโยนไม่รู้ว่าทำไงผมเอาเขา
ใส่รถมาใส่รถมาเหรอ
ใส่รถมาตอนแรกครับ
ใส่รถมาออกจากโน่นประมาณกี่ทุ่ม
3-4 ทุ่ม
3-4 ทุ่ม แล้วทำไมถึงเอาตัวน้องเข้ามาที่นี่
ที่ไหน
ที่เราเอามาทิ้งเนี่ย
เพราะว่าผมไม่รู้จะไปทิ้งไหน
แล้วเรารู้เส้นทางไงว่าตรงนี้ทิ้งได้
ผมว่าเอ๊ะมันใกล้ๆแถวบ้านผมก็เลยเอาไปทิ้ง
อ๋อ
เวลาสอบสวนนี่ก็มาเป็นทอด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 แบบนี้นะมีหมดนะฮะอาวุธที่ใช้แรงจูงใจสถานที่มาหมดคดีนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาคือชิงทรัพย์แล้วก็ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะฮะซ่อนเร้นอำพรางศพด้วยพนักงานสอบสวนนั้นได้ของกลางหมดเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นค้อนมีดเสื้อผ้าเงินสดของผู้ต้องหาเบื้องต้นคุณหมอระบุถึงบาดแผลที่บริเวณหัวของน้องบอกว่าไม่ได้ถูกอาวุธปืนนะฮะแต่ว่าเป็นบาดแผล2รูผมบอกไปแล้วเอาค้อนฝั่งที่ถอนตะปูจะทุบเข้าไปมันก็เป็นแง่งนะฮะวันพรุ่งนี้คาดว่าจะมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปฝากขังในวันพรุ่งนี้จริงๆปฏิเสธทำแผนได้นะถ้าเกรงว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงขึ้นไม่อยากให้มีการรุมประชาทัณฑ์กันนะครับ เอาขณะที่ช่วงเย็นตำรวจสภ.คลองหลวงประสานนักประดาน้ำของมูลนิธิปอเต็กตึงไปงมหาของกลางในคลองส่งน้ำก็ใช้เวลาประมาณ15นาทีงมแป๊บเดียวเองเจอแล้วคลองตื้นนะฮะ เจอดัมเบลสีน้ำเงินน้ำหนัก5กิโลกรัมโซ่1เส้นบางๆเองแล้วก็มือถือ iPhone 13 Pro Max 1 เครื่อง สร้อยคอสีทอง1เส้น สอบถามเจ้าหน้าที่ บอกว่าดัมเบลน้ำหนักมันน้อยไปฮะมันไม่พอที่จะถ่วงศพให้จมอยู่ในน้ำระยะเวลาพอศพมันพองนะฮะอันนี้ต้องบอกทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับพอศพพองปั๊บเนี่ยมันมีแก๊สเข้าไป มันเป็นตามหลักการง่ายๆว่าเวลาไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์ก็ตามเวลาเน่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้มีแก๊สเข้าไปแล้วก็ดันตัวเองแล้วลอยตัวขึ้นมาดัมเบล5กิโลเอาไม่อยู่ก็เลยผุดขึ้นมาแล้วกลายเป็นหลักฐานทีมข่าวพูดคุยกับพี่สาวของผู้เสียชีวิตนะฮะอายุ32ปีเปิดเผยบอกอย่างนี้น้องสาวตัวเองหายออกไปจากบ้าน เพราะว่าไปทำงานก่อนหน้านั้น ช่วง2 ทุ่มของ21พฤศจิกายนที่ผ่านมาก่อนที่แม่จะไปตามที่สวนลุมแล้วก็เจอรถยนต์ของน้องจอดอยู่แต่ว่าไม่เจอตัวน้อง ไปถามเขาว่าทำไมต้องทำร้ายน้องถึงกับต้องเอาชีวิตแบบนี้ด้วยก็ยอมรับว่าโกรธแค้นแล้วก็ไม่ขอให้อภัยคุณผู้ชมคนใดก็ตามที่ตั้งคำถามน้องทำงานอะไรหรือว่าอะไรไม่เกี่ยวข้องกับการตายนะฮะคนเราไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็ตามคนเราไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรก็ตามมีสิทธิ์ในชีวิตของตัวเองการพรากซึ่งชีวิตนั้นไปถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดการจะไปถามคำถามว่าน้องประกอบอาชีพอะไรน้องแต่งตัวอย่างไรในคืนวันเกิดเหตุนั้นไม่เป็นประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นต่อสังคมผมย้ำตรงนี้นะฮะเราต้องเพ่งเล็งไปที่พฤติกรรมของผู้ที่กระทำการฆ่าเขาไม่ใช่พฤติกรรมของผู้ที่ถูกฆ่าซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวเลยกับสำนวนคดีถูกไหมฮะดังนั้นหยุดตั้งคำถามนะในโซเชียลนะมันเยอะไปอ้าวด้านพ่อผู้เสียชีวิตว่ายังไงกันบ้างว่ากันหน่อยนะฮะคุณพ่อยืนยันบอกว่าไม่รับคำขอโทษแล้วก็จะไม่อโหสิกรรมให้เด็ดขาดลูกสาวนั้นเป็นเสาหลักของครอบครัวนะฮะ ลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วอยากจะให้คนที่ฆ่าเนี่ยรับกรรมในสิ่งที่เขาก่อแล้วก็บอกสุดท้ายบอกว่ารักลูกมากอยากให้ฟังคุณพ่อครับ
ไม่อันนี้ผมว่าเขาแบบว่ามาตะเวนหาดูเพื่อจะปล้นคนนู้นจี้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ เป็นรายวันอย่างเงี้ยมั้งเพราะว่าเศรษฐกิจเขาก็ไม่ดีเขาบอกใช่ไหมว่าเขาไม่มีเงินอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ทำเขาโอ้จะไปรับได้ไงอะลูกเราทั้งคนนะใครใครก็ไม่รับอยู่แล้ว
เขาบอกว่าเป็นลูกผมว่ารักลูกมากที่สุดเลยนะเพราะว่าเขาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นเสาหลักที่บ้านด้วย
ก่อนหน้านี้ครับครอบครัวพร้อมกับญาติๆก็ไปจุดธูปเพื่ออัญเชิญดวงวิญญาณของผู้เสียชีวิตในจุดที่พบศพตรงบริเวณคลองตรงนี้เนี่ยแหละฮะและจากนั้นครอบครัวก็ไปรับศพน้องที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติที่ใกล้ๆกันคือปทุมธานีคุณแม่ก็บอกว่าที่ผ่านมาลูกถ้ากลับช้าเนี่ยจะบอกแม่ตลอดตัวเองก็จะไลน์หาลูกตลอด 23 พฤศจิกายนที่โชว์ข้อความเนี่ยนะฮะติดต่อไม่ได้ลูกกลับบ้านผิดเวลาปกติจะไลน์หาแม่นี่ คุณแม่ก็แปลกใจแต่สุดท้ายก็ไปพบว่าลูกเป็นศพเนี่ยนะฮะคุณแม่ดีใจครับที่ตำรวจนั้นจับคนร้ายได้บาดแผลที่พบนั้นมันเหมือนกับว่าเป็นความแค้นส่วนตัวแม่ไม่เคยมีลางสังหรณ์มาก่อนว่าลูกจะไปนะฮะอยากถามผู้ก่อเหตุว่า ไปทำอะไรคือลูกไปทำอะไรคุณให้คุณเนี่ยแค้นใจขนาดนี้ แล้วลูกก็จากไปหลังจากที่ผ่านวันเกิดมาได้เพียง1 เดือนเท่านั้นฮะ
เขาเกิดวันที่23ถามว่าเขาไปทำอะไรให้คุณแบบ โกรธแค้นอะไรขนาดนี้ มันสภาพอย่างเงี้ยเหมือนว่าโกรธแค้นคุณเล่นแต่หน้าแต่หัว ดูแล้วก็จะมีน้ำนมด้วย คุณเกิดแค้นอะไรเขาขนาดนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งเขาเกิดวันที่23ตุลาเขามาเสียวันที่23พฤศจิกาก็สังเกต ผิดเวลาถ้าเกิดเขาผิดเวลาใช่ไหมคะเราทักไปเขาก็จะตอบมาละว่า อยู่นี่แม่กำลังซื้อนู่นซื้อนี่เดี๋ยวมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับแม่ครับ
แสดงความเสียใจด้วยนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการเคลื่อนศพไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเป็นศาสนาคริสต์นะครับ
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้